สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ SWU Talk คิดพูดเปลี่ยนรายการที่พาเรื่องใหญ่ของโลก เข้าใกล้ห้องเรียนและชีวิตจริงของเรานะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิจักรภูตระกูลนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่อง Global Citizenship Education หรือว่า จี เซ นะครับในยุคของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีและการสื่อสารสมัยใหม่นะครับ แล้วแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ก็ท่านก็ได้สวมบทบาทที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่อง Global Citizenship Education นะครับ ในด้านหนึ่งของท่านอาจารย์เองก็มาจากคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ที่ดูแลเกี่ยวกับการจัดการศึกษาโดยตรงนะครับ และอีกด้านหนึ่งก็ยังเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษานะครับ นอกจากนี้นะครับท่านก็เพิ่งเข้าร่วมการประชุมนะครับ Regional Consultation Workshop on จี เซ นะครับและวันนี้ก็เลยอยากขอความรู้ จากท่านอาจารย์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ จี เซ ครับ ขอต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์ดรกัมปนาทบริบูรณ์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักสื่อเทคโนโลยีการศึกษานะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่มาร่วมรายการ SWU Talk กับเราในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมเราก็จะมาพูดคุยในประเด็นที่เกี่ยวกับ Global Citizenship Education กันนะครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คงจะพอจะเข้าใจกันแล้วบ้างนะครับ ว่าคำว่า Global Citizenship เนี่ยเป็นยังไง แต่อยากให้ท่านผอนะครับขยายความให้ท่านผู้รับชมนิดนึงนะครับว่า ความหมายนะครับของแนวคิดพลเมืองพลเมืองโลกอะ Global Citizenship Education เนี่ยเป็นอย่างไรและสำคัญกับบริบทของมหาวิทยาลัยอย่างไรครับ
ครับผมขอบคุณครับ ก็คำว่า Global Citizenship Education นะครับ หรือถ้าชื่อย่อคือ G G S E D นะครับ ก็คือ Glo ตัว G คือ Global นะครับตัว E คือ Education นะครับตัวขออภัยครับตัว C Education และตัว E D คือ Education นะครับ ภาษาไทยก็จะคือการศึกษาเพื่อความเพื่อความเป็นพลเมือง หรือการศึกษาศึกษาเพื่อพลเมืองโลกนะครับ แนวคิดนี้นะครับก็ไม่ใช่ไม่ใช่แนวคิดใหม่นะครับ แต่ว่ามันเพิ่งมีการดำเนินการมาอย่างเป็นชิ้นเป็นอันเป็นหลักฐานแน่นอนนะครับ ประมาณ สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ จริงๆแนวคิดนี้ก็จะผนวกหลายแนวคิดเข้ามานะครับ คือให้ จบคือให้พวกเราเนี่ยสมาชิกในสามารถในฐานะสมาชิกของพลเมืองโลกเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ แนวคิดนี้จะที่เป็นทางการเกิดขึ้น ตอนที่ท่านบันคีมูนนะครับที่เป็นเลขาธิการสหประชาชาติในสมัยนั้นนะครับ ได้พูดไว้นะครับว่าการจัดการศึกษาเนี่ยนะครับเพื่อช่วยให้คนได้เข้าใจในเรื่องของความเป็นพลเมือง หรือพลเมืองของโลกเนี่ยนะครับจะจะช่วยให้คน มีความเข้าใจกันมากขึ้น และสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมากขึ้นนะครับ Global Citizen Education นะครับก็จะประกอบด้วยหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับ ที่ภาษาอังกฤษคือ multicultural นะครับ education นะครับ การศึกษาเพื่อสันติภาพนะครับ peace education การศึกษาเพื่อความเป็นพลเมือง civic education นะครับ รวมถึงปัจจุบันเนี่ยหลังจากปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาที่ที่มีการใช้เรื่องของ เอส ดี จี นะครับ คือ Sustainable Development Goal เนี่ยทั้ง สิบเจ็ด ข้อเนี่ยเข้ามาก็จะผนวกเรื่องของ global education นะครับ global citizen education เข้าไปด้วยนะครับ จะมีคำหนึ่งครับที่ตกไปนิดหนึ่งครับ ก็จะขอเสริมคือคำว่า อี เอส ดี ครับ Education for Sustainable Development นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะพูดถึงในวงการการศึกษานะครับ วงการ ระดับนานาชาติของยูเนสโกคือเรื่องของ การศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สิ่งเหล่านี้มันจะมาตอบโจทย์นะครับ รวมถึงการในปัจจุบันนะครับ ก็คือเรื่องของ การเฝ้าระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือสภาพแวดล้อม ซึ่งมันไม่ได้เกิดแค่เฉพาะประเทศไทยนะ มันเกิดทั่วโลกนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะ เป็นแนวคิดที่ว่าเฮ้ยถ้ามันคนทั้งโลกเนี่ยได้เข้าใจหรือได้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้มีการวิวัฒนาพัฒนาการไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงของสื่อสารต่างๆ ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยทำให้คนเข้าถึงได้เรียนรู้นะครับ คือบางครั้งไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้เพื่อจะนำเขาแต่ว่าให้รู้เท่าทันในเรื่องของความลักษณะของการศึกษาเพื่อ ความเป็นพลเมืองโลกหรือพลโลกเนี่ยนะครับพลโลกเนี่ยนะครับผมอันนี้เป็นที่มาของแนวคิดที่พูดถึงนะครับ แล้วก็นำไปสู่ในการศึกษาระดับต่างๆ ครับอาจารย์
ครับผมก็ฟังแล้วน่าสนใจมากๆนะครับ
ครับ
จี เซต เนี่ยไม่ใช่แค่ความเป็นสากลในเชิงการเดินทาง แต่ว่ามันคือทั้งความรู้ทักษะ
ครับ
ค่านิยมใช่ไหมครับแล้วก็การลงมือทำ
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
ของพลเมืองด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ทราบมาว่าท่านอาจารย์ได้เข้าร่วมประชุมนะครับที่ที่ที่ผ่านมานะครับอันนี้อยากให้อาจารย์ได้
อ๋อครับ ครับผม
เล่าหน่อยครับว่าที่มาเป็นอย่างไรใครเป็นเจ้าภาพนะครับ
อ๋อครับ
เป้าหมายคืออะไรแล้วหลักๆเลยครับเขาเสนออะไรให้กับเราบ้าง
ครับผมก็ ผมได้มีโอกาสนะครับไปเป็นตัวแทนของมศวนะครับเข้าร่วมประชุมอ่าเขาเรียกว่า Regional Consultant Workshop for จี เซต นะครับหน่วยงานที่จัดก็คืออ่า ภาษาอังกฤษชื่อย่อคือ ซี เอ็ม โอ นะครับ ซี เอ็ม โอ เซฟ ก็คือ ซี เอ็ม โอ นี่เป็นหน่วยงานที่เรียกว่าเป็นสำนักงานของคณะรัฐมนตรีศึกษาธิการของอาเซียนนะครับซึ่งมีหน่วยงานอยู่ทั่วทั่วประเทศอาเซียนนะครับทั้งสิบประเทศ ซี เอ็ม โอ เซฟ นี่คือ ซี เอ็ม โอ ที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเป็นศูนย์ นะครับก็จะมีความพยายามที่ว่าเขาเพิ่งเริ่มมาจับงานเรื่องของ จี แซด จี สิบ เหมือนกันนะครับก็พยายามดึงเรื่องของ จี แซด เนี่ยเข้ามาเพื่อให้เข้าใจถึงประเด็นนะครับว่าความเป็นพลเมืองแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะช่วยในการพัฒนา จี แซด ได้อย่างไรก็เป็นการนำเสนอนะครับเป็นผมในฐานะตัวแทนของสถาบันอุดมศึกษานะครับซึ่ง การจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาตรงนี้ก็ได้เข้าไปสังเกตการณ์นะครับมีการนำเสนอกรณีศึกษาของ จี แซด ประเทศต่างๆในกลุ่มอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็น อินโดนีเซียนะครับฟิลิปปินส์ลาวนะครับและของประเทศไทย นะครับซึ่งเป็นกลุ่มคณะทำงานที่เป็นเรื่องของ จี แซด และก็เป็น consortium ประเภทหนึ่งนะครับจากนั้นก็มีกรณีศึกษาของหน่วยงานที่เป็นองค์กรระหว่างประเทศเช่นยูเนสโกหรือว่าของ ซี เอ็ม โอ ที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นหน่วยจัดนะครับซึ่งตรงนี้เป็นเป็นเป็นคล้ายๆผลการนำเสนอที่การประชุมระดับระดับประเทศมาแล้วเป็นการนำเสนอสำหรับกลุ่มนี้ในเรื่องของเวิร์กช็อปลักษณะนี้นะครับก็ทางเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมรับฟังแล้วก็มีโอกาสที่ขยายผลต่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนของมหาลัยต่อไปครับ
ครับผมทีนี้เมื่อเรามองในภาพของ ระดับภูมิภาคแล้วที่ท่านอาจารย์ได้ได้เข้าร่วมประชุมใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาซูมซูมเข้าในระดับห้องเรียนของมหาวิทยาลัยของเรา
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับว่าเราจะเอา จี เซต เนี่ย ไปใช้ได้อย่างไรบ้าง
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ขอขอเรียนนะครับว่า จี เซต เนี่ยณวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนโยบายของท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับ ท่านนายกสภามหาวิทยาลัยนะครับท่านอธิการบดีนะครับ ท่านได้ให้แนวคิดให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเป็นพลเมืองโลกของนิสิตนะครับรวมถึงบุคลากรของมศวด้วยนะครับ ก็จะมีหลายหน่วยงานก็เริ่มดำเนินการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการความเป็นพลเมืองโลกนะครับ Global Citizen นะครับ นโยบายบางครั้งอาจจะ แบบต้องตามนะครับเราก็ต้องตามท่าน นายกสภามหาวิทยาลัยท่านอธิการก็ให้ความสำคัญลักษณะนี้นะครับ พอเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ สิ่งที่มันควรจะได้คือหนึ่งเนี่ยมันต้องเปิดเป็นวิชาเรียน ในระดับอุดมศึกษานะครับเนื่องจากว่าระดับประถมมัธยมเนี่ยมันมีรายวิชาแทรกอยู่แล้วในกลุ่มวิชาสังคมศึกษา แต่พอเข้ามาสู่ในอุดมศึกษาเนี่ย วิชาเหล่านี้จะไม่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในรายวิชาของแต่ละวิชาเอกนะครับแต่ถ้าทำได้มันก็คือจะต้องอยู่ในวิชาศึกษาทั่วไปหรือที่เราเรียกว่าวิชาสวูซึ่งในวิชาสวูในมหาวิทยาลัยเราเนี่ยก็จะมี ร่องรอยของที่การบูรณาการเรื่องของ จี เซต เข้าไปอยู่บ้างแล้วนะครับ อันนี้คือหนึ่งรายวิชาส่วนรายวิชาแล้วก็วิชาเอกต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์เนี่ยก็คงต้องได้บรรจุหรือนำร่องเข้าไปในเรื่องของรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับ จี เซต หรือที่เป็นวิชา จี เซต โดยตรงนะครับ โดยเฉพาะเขาให้ความจากที่ประชุมที่ผ่านมาเขาให้ความสำคัญเนื่องจากว่า มองเขามองว่าการผลิตครู ออกไปเนี่ยครูต้องรู้เรื่อง จี เซต นะครับอันนี้เราเป็นความท้าทายว่าเราจะทำยังไงให้คุณครูของเราซึ่งนิสิตครูมศวเก้าร้อยคนนะครับแต่ละปีเนี่ย
ครับ
ทุกวิชาเอกควรจะรู้เรื่อง จี เซต นะครับ อาจจะไม่ใช่แค่ จี เซต ในวิชาศึกษาทั่วไปแต่เป็น จี เซต เฉพาะครูเพราะเขาเหล่านั้นต้องไปถ่ายทอดหรือไปทำการเรียนการสอนหรือเป็นตัวแบบให้กับนักเรียนในระดับประถมมัธยมต่อไปครับอาจารย์หนึ่งก็คือ สอนวิชาเรียนสองเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรครับอาจารย์ มหาวิทยาลัยอาจจะต้อง ทำเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับเรื่องของกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ จี เซต อันที่สามก็เป็นเรื่องของการทำงานเป็นชมรมอาสาสมัครของนิสิตครับ
ครับผมโอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็อันนี้ทั้งในบทบาทของท่านอาจารย์ที่อยู่คณะศึกษาศาสตร์ในการที่จะบูรณาการ
ครับผม ครับ
จี เซต เข้าไปโดยเฉพาะนิสิตครูนะครับนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ทีนี้ ในฐานะที่อาจารย์อีกหมวกอีกใบหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็เป็นผู้อำนวยการสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษานะครับ
ครับ
ท่านอาจารย์เห็นบทบาทของเทคโนโลยีครับ แล้วก็การสื่อสื่อสื่อการเรียนรู้เนี่ยในการส่งเสริม จี เซต
ครับ
เราจะทำยังไงดีครับ
ในผลิตในเรื่องของในสำนักสื่อนะครับก็เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัยนะครับให้กับคณะสถาบันสำนักเนี่ย นะครับสิ่งที่เราสามารถทำได้ ทันทีแล้วคือเรื่องของการทำสื่อนะครับผลิตสื่อช่วยผลิตสื่อให้กับ คณะสถาบันสำนักที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ จี เซต จี เซต นะครับรวมถึงเนื่องจากว่าตอนนี้มันแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันมันมันมีความที่จะ ให้ต้องคำนึงและก็ระวังนะครับเพราะว่าการใช้ของการแพร่หลายของโซเชียลมีเดียที่เป็นเรื่องของที่เป็นลักษณะที่เขาต้องเข้าเข้าใจและคำนึงถึงเนี่ยมันใช้ผิดประเภททำให้เกิดความเข้าใจผิดตรงนี้เราอาจจะต้องมี เราทางสำนักอาจจะช่วยทำเรื่องของสื่อให้คำแนะนำหรือสื่อเพื่อสร้างความเข้าใจสำหรับเรื่องของในเกี่ยวข้องกับ จี เซ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งทางมศวก็ทำอยู่นะครับเรื่องของสันติภาพสันติศึกษานะครับรวมถึงเรื่องของความเป็นพลเมืองนะครับสื่ออาจจะเป็นสื่อเป็นคลิปสั้นนะครับซึ่งนิสิตปัจจุบันอาจจะชอบเรื่องคลิปสั้นๆนะครับที่เรียกว่า micro learning
ครับ
นะครับอาจจะเป็นในรูปของพอดแคสต์นะครับหรือว่า TikTok หรือว่าเป็นสื่อที่นำเสนอสั้นๆที่สำนักจะช่วยผลิตและช่วยทำได้นะครับผม
ครับผมอันนี้ก็เป็นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งนะครับของสำนักสื่อ
ครับผม ครับ
นะครับ ทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งนะครับท่านอาจารย์คือ
ครับผม ครับ
ในอนาคตนะครับนะครับอาจารย์มองว่าแนวทางการพัฒนา Global Citizenship Education นะครับควรจะเดินไปในทิศทางใดครับ
ในไปถึงข้อของในมศวเองว่า
ใช่ครับในมศวครับ
ครับผมยังก็ยังสนับสนุนให้มีการจัดสอนรายวิชานี้นะครับในสำหรับนิสิตนะครับในวิชาศึกษาทั่วไปหรือสวูนะครับหรือในคณะอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะศึกษาศาสตร์คณะสังคมศาสตร์หรือคณะมนุษยศาสตร์ในวิชาเรื่องของเกี่ยวข้องกับ จี เซ นะครับเพราะ จี เซ อย่างที่เรียนไปไม่ว่าจะเป็น Multicultural เรื่องของ Peace Education นะครับเรื่องของ Civic Education เราสามารถบรรจุลงไปในเป็นรายวิชาได้นะครับและรวมถึงให้เด็กได้มีประสบการณ์นะครับในการทำกิจกรรมนอกหลักสูตรโดยใช้ธีมของ จี เซ นะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาชุมชนการพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็การเข้าไปมีส่วนร่วมกับการทำงานในชุมชนนะครับรวมถึงการเรียนรู้ผ่านกระบวนการที่เป็นกับองค์กรภายนอกนะครับแล้วก็ในส่วนบุคลากรเองก็อาจจะมีการให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยเพราะจะได้ทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความยั่งยืนครับอาจารย์มันต้องให้มีเกิดความยั่งยืนในการการทำงานนะครับในเรื่องของการพัฒนาการเป็นบุคคลที่เป็นคนของโลกพลโลกพลโลกประชากรของโลกครับผม
ครับผม ครับผมก็อันนี้เป็นภาพที่อาจารย์มองว่าในอนาคตใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเท่าที่ฟังครับทางฝั่งสังคมฝั่งมนุษย์เนี่ยโอ้โหน่าจะบูรณาการได้ง่ายนะครับ
ครับผม
อาจารย์คิดว่าถ้าเป็นทางอีกฝั่งหนึ่งทางสายวิทยาศาสตร์
ทางสาย วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์สุขภาพใช่ไหมครับ
ครับผมวิทยาศาสตร์สุขภาพ
อ่าก็หลักๆก็ถ้าในส่วนที่เป็นวิชาเฉพาะจริงๆอาจจะอาจจะไม่ไม่ได้ไปก้าวล่วงแต่ว่าวิชาที่ที่เกี่ยวข้องให้เป็นความเข้าใจครับเพราะว่าการไปทำงานอย่างเช่นสายสุขภาพเองอาจจะต้องไปทำงานกับชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับวิชาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมวิทยาหรือมนุษยวิทยาที่เป็นเรื่องของ multicultural เนี่ยต้องมีความเข้าใจนะครับเราอยู่อย่างมศวเองนะครับคนทุกเชื้อชาติทุกชนชาติทุกศาสนาเข้ามาอยู่ด้วยกันเป็น
ครับ
unity ด้วยกันตรงนี้นะครับเราต้องเข้าใจและเพื่อนเพื่อนบ้านของเราก็จะมีทั้ง หลากหลายชุมชนนะครับมีทั้งตึกสูงมีทั้งชุมชนที่เป็นบ้านและชุมชนศาสนาอย่างเงี้ยท่านนิสิตที่อาจจะเป็นสายวิทยาศาสตร์หรือสายสุขภาพเนี่ยก็มีความเข้าใจตรงนี้ก็จะเป็นการปรับไปใช้ในการทำงานหรือการเรียนของเขาได้ครับอาจารย์ยังยังผมเชื่อว่าในสายสุขภาพเองอาจจะเป็นวิชาที่เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรครับอาจารย์
ครับผม
ครับผม
ครับ เท่าที่ฟังก็ดูน่าสนใจ
ครับผม
มากๆนะครับ
ครับ
อันนี้ถ้าทางผู้ที่รับชมอยู่นะครับ มีคำถามนะครับ สามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับผม
ท่านผอยินดีจะตอบ
<laughs> ครับผม
นะครับเพราะว่าเรื่องของ จี เซ เนี่ยเป็นเป็นเทรนด์
อ่าใช่ใช่ใช่ครับก็เป็นเป็นแนวโน้มที่ที่ใช้อยู่แล้วก็คือพยายามจริงๆมันในเอาจริงๆแล้วเนี่ยในระดับอุดมเนี่ยอุดมศึกษาเองก็พยายามผลักดันให้หลายๆสถาบันเนี่ย
ที่ ครับผม
เอาบรรจุเรื่องของ จี เซ ไว้ไม่ว่าจะเป็นวิชาหรือว่าเป็นกิจกรรม
ครับผม
ครับผม
ครับ ครับผม มีคำถามไหมครับ ทาง สมมุตินะครับ
ครับ
ท่านผอครับ
ครับผม
ถ้าเริ่มพรุ่งนี้เช้าครับ รายวิชา ต้นแบบ ที่ท่านคิดว่าน่าจะทำ จี เซ ได้ อ่า
คือวิชาวิชาที่เป็นซูวูมันมีอยู่แล้วเนาะ
ครับ
วิชาเหล่านั้นจะเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานกับชุมชนสังคมการศึกษาชุมชนนะครับวิชาที่ที่เริ่มได้ก็คือเรื่องของการรู้จักชุมชนนะครับ community education ผมมองว่าอาจจะอาจจะจำเป็นนะครับเพราะต้องเรียนรู้ที่รู้จักชุมชนเพราะจริงบุคลากรหรือนิสิตเราที่ลงไปทำงานก็ต้องเรียนรู้กับชุมชนนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ
อืม
เรื่องของความเป็นพลเมืองนะครับที่
ครับ
เขาจะต้องเข้าใจว่าเออบทบาทของเขาในฐานะที่เป็นพลเมืองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิทธิสันติภาพนะครับสิทธิมนุษยชนนะครับเรื่องของความ
ครับ
หลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยเขาจะยังไงนะครับพลเมืองไทยก็จะต้องเข้าใจยังไงนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ อยากให้ท่านผอนะครับ ทิ้งท้ายเกี่ยวกับความสำคัญนะครับของ
ครับผม
จี เซ ต่อ วงการการศึกษาครับ
ครับผม ก็คือการเรื่องของ จี เซ นะครับก็มันก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องหนึ่งครับเราต้องรู้เท่าทันนะครับ รู้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเด็นทางพลเมืองนะครับพลโลกนะครับตอนนี้ยิ่งเป็นประเด็นเรื่อง การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วน นะครับหรือชุดกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นนะครับที่จะคุณครูจะนำไปใช้นะครับโดยเฉพาะทางสายสังคมศาสตร์หรือทางศึกษาศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะนำบทเรียนหรือจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนของเรานะครับเพราะยังไงเขาต้องเรียนนะครับในเรื่องของความเป็นพลเมืองเป็นพลโลกเพราะมันถูกบรรจุไว้ในหลักสูตรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการขยายผลในระดับอุดมศึกษาเนี่ยเราจะดึงเข้าไปยังไงนะครับรวมถึงนิสิตมศวเองนะครับนโยบายของผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสภามหาวิทยาลัยและท่านอธิการบดีเนี่ยได้เน้นย้ำในเรื่องของ การเป็นพลเป็นพลเมืองของโลกนะครับ Global Citizenship เนี่ย Education นะครับแต่ว่าอาจจะมีความหลากหลายในการดำเนินการเนี่ยเราคงต้องเข้าไปช่วยกันว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ
ครับผมจากบทสนทนาในวันนี้นะครับ เราได้รู้กันเลยนะครับว่า จี เซต เนี่ยเป็นพลังที่สามารถขับเคลื่อน
ครับ
มหาวิทยาลัยไปสู่ระดับโลกได้
ได้ครับ
นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรกัมปนาทบริบูรณ์นะครับผู้อำนวยการสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษานะครับ
ครับผม
แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ SWU Talk นะครับ ก็ พบกันใหม่นะครับใน EP หน้านะครับ episode หน้านะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ครับผมขอบคุณครับ